หายใจเข้าประนมมือขึ้นหาเพดานหายใจออกลดมือลงค่ะ วางฝ่ามือขวาด้านข้างค่ะ เอนลำตัวงอข้อศอกลงส่งแขนซ้าย ข้างใบหู ไม่คว่ำลำตัวลงนะเปิดหน้าอกขึ้นนะ หายใจเข้า ยกขาหายใจเข้าส่งแขนขึ้นยืดหลังตรงวางมือซ้ายค่ะงอข้อศอกเปิดหัวไหล่ม้วนขึ้นเอื้อมแขนให้สุดนะเวลาค้างท่าแล้วกลับมานะสมาธิอยู่ที่ลมหายใจนะไม่คว่ำหน้าอกนะเปิดหน้าอกขึ้นนะ หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมา ลดมือลงหายใจออกกึ่งกลางหน้าอกค่ะ วางฝ่ามือลงด้านหลังค่ะชันเข่าขึ้นค่ะ ยืดหลังตรงค่ะ เท้ากว้างกว่าสะโพกเล็กน้อยนะทิ้งเข่าลงด้านซ้ายค่ะ เกร็งปลายเท้ากดขาหนีบลง ยืดหลังมองตรงข้ามกับเข่านะ ค้างไว้ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะหายใจออกทิ้งลงทางขวาค่ะเปิดหัวไหล่มองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปค่ะ ค้างไว้ สาม สอง หนึ่งกลับมาตรงกลางค่ะ พลิกลำตัวเป็นท่าคลานนะคะ เดี๋ยวเราจะทำ cat and cow นะ นิ้วทั้งสิบกางออกกว้างๆค่ะ ก้มศีรษะลงลำตัว แนบ กดสะโพกลงนิ้วโป้งเท้าติดกันนะ ม้วนกระดูกสันหลังก่อนแล้วดันสะโพกลงไปหาส้นเท้านะคะ พยายามม้วนท้อง แล้วเดี๋ยวสะโพกจะแตะส้นเท้าได้เองนะถ้าก้นกระดกหลังล่างไม่ยืด ค่อยๆม้วนนะได้แค่นั้นแค่นั้นเอ่อ ถ้าหมอกกระเนาะ สไลด์ตัวกลับมาคลานค่ะ เมื่อกี้ท่าเด็กเนาะทีนี้เราจะทำ cat cow นะคะ ตั้งส้นเท้าขึ้น ขาแยกเท่ากันกับช่วงสะโพก มือวางเท่ากันกับช่วงหัวไหล่ค่ะกระดกก้นแอนหลังเชยคางขึ้นค่ะ แล้ว cow pose ค่ะโก่งหลังบีบขาหนีบเข้าหากัน กระดกก้น เก็บคางชิดอกค่ะหัวไหล่ตรงกับ ปลายนิ้วมือนะ หายใจเข้า เชิดคางขึ้นแอนหลัง หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอกตามองที่สะดือค่ะค้างไว้สามรอบลมหายใจลากหลังเท้าลง ทีนี้เปิดสะโพกกันนะ แอดอก ยืดคางเชิดหน้าขึ้นหาเพดาน หายใจออกม้วนก้นกบเก็บคางชิดอกตามองที่สะดือลากหลังเท้าลง หายใจเข้าแอนหลัง ทีนี้ กดรักแร้ซ้ายลงแนบพื้น เหยียดแขนซ้ายไปให้สุดค่ะ ให้ลำตัวฝั่งซ้ายได้ยืดนะ หายใจไว้ค่ะ ใครวางศอกได้วางนะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่งค่ะ อ่ะโยกลำตัวกลับมาค่ะเปลี่ยนข้างค่ะ แขนขวาเอื้อมค่ะ กระดกก้นนะคะ กดศอกกดรักแร้กดใบหูแนบพื้นค่ะ ค้างไว้สาม สองหนึ่งเข้าดึงกลับมาค่ะทีนี้ทำสองข้างพร้อมกันนะมือเอื้อมออกไปประมาณฟุตหนึ่งค่ะ แล้วดึงสะโพกให้อยู่ลายเดียวกันกับเข่านะ ดันซี่โครงกดรักแร้เอาคางวางที่พื้นค่ะ ใครมีปัญหาต้นคอใช้หน้าผากวางที่พื้นได้ค่ะ กดซี่โครงกดหลังลงหาพื้นเยอะๆขอค้างไว้ค่ะ ทางนี้จะยืดบริเวณส่วนของกลางลำตัวไปจนถึงหน้าอกมือหัวไหล่ได้ทำงานนะคะ เอาไว้สาม สอง หนึ่งมาสไลด์ตัวลงนอนคว่ำค่ะ ถอยฝ่ามือมา ที่ซี่โครงค่ะบีบต้นขา เราจะทำ baby cobra ขึ้นได้แค่นี้ สไลด์ยกลำตัวขึ้นเป็น cobra ค่ะ พยายามราบหลังเท้าลงนะ เกร็งสะโพก ยืดอกยืดคางเชยคางขึ้นหาเพดาน เก็บคางติดปลายเท้าค่ะ Downward facing dog ยกสะโพกขึ้นค่ะ มือเท่ากับช่วงหัวไหล่เท้าช่วงจะเท่ากับสะโพกนะโด่งสะโพกขึ้นหาเพดาน ย่อเข่านิดนึงนะ ถ้าใครรู้สึกว่าเจ็บหลังนะแต่ถ้าใครไหวกดส้นเท้าติดพื้นเลยกดหัวไหล่ห่างหูโด่งสะโพกขึ้นหาเพดาน ถ้าไม่ไหวหลังโก่งอยู่ซอฟเข่าช่วยได้นะแต่ถ้าใครไหวเหยียดขา สไลด์ลำตัวโน้ลำตัวเข่าอกคางวางพื้นค่ะ สไลด์ตัวขึ้น up dog ค่ะ ยกสะโพกขึ้นเป็น downward facing dog ค่ะ พักในท่านี้สักครู่นะกดหัวไหล่ห่างหูโด่งสะโพกขึ้น แล้วกลับสู่ท่าโต๊ะค่ะขาซ้ายเหยียดไปด้านหลังค่ะ แล้วส่งแขนขวาขึ้นค่ะ เหยียดขาด้านหลังให้ตึงไม่หย่อนนะยืดให้ตึงเปิดหัวไหล่ สายตามองตามมือขวาไปค่ะ ค้างไว้สามรอบลมหายใจ พับขาซ้ายขึ้นค่ะ ง้ายมือจับข้างเท้าฝั่งนิ้วก้อยค่ะ แล้วยกเท้าขึ้นค่ะเป็นท่าเสือค่ะ ถ้าจับเท้าไม่ถึง วางเข่าลงได้นะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่งวางเข่าลงค่ะ ถ้าใครไหวนะงุ้มเท้าสไลด์ขึ้นได้ ให้ feeling ไปอยู่ที่หัวไหล่นะ และหน้าอก ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง วางลงค่ะ เหยียดขาซ้ายลงค่ะแล้ววางฝ่ามือวางเข่าลงค่ะสลับด้านขาขาขวาค่ะเหยียดตรงไปค่ะ ดึงหน้าท้องขึ้นนะส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน มองตามมือซ้ายไปนะ สาม สอง หนึ่งค่ะ พับเท้าค่ะ พับเท้าขวาอ้อมมือซ้ายไปจับค่ะจับ ฝั่งนิ้วก้อยขวานะถ้าใครไหวนะ จับไปที่หน้าแข้งเลย แล้วบิดตัวแล้วค่อยๆดึงปลายเท้าขึ้น ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง คลายค่ะ นั่งลงทับส้นเท้านิ้วโป้งเท้าติดกันค่ะ ถอยหลังนั่งทับส้นเท้าสู่ท่า chair pose ค่ะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่งค่อยๆดันลำตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ